สวัสดีค่ะ วันนี้มาโรงพยาบาลนะคะ มาเจาะเลือด นัดเจาะเลือดครบ6เดือน เวลาไว เหมือนโกหกเลย คนรู้สึกว่าเพิ่งมาเมื่อวานนี้เอง <laughs> แป๊บเดียวลูกยังถามเลยว่า เอ๊ะทำไมแม่ไวจัง เนาะแล้วเราจะ ไม่เฒ่าชะแล <laughs> เก๋สลาไป ไวขนาดได้ขนาดไหนขนาดนั้น พูดอะไรนะ <laughs> สมองยังไม่ประมวลผลนะคะ เพราะ ยังไม่ได้ทานข้าว <laughs> เรามาเจาะเลือดนะคะ แต่รอคิวก่อน คิว เราแบบ198อีกประมาณ60กว่าคิว <laughs> หัวเราะแบบ <laughs> อีก ตอนนี้มันคิวที่129ของเรา198โอ้ my god 60กว่าคิวอะแต่เดิน เล่นซะเลยเนี่ยมาตามรอยคุณต้อมนะคะ ทางเดินอันสวยงามของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่คุณต้อมลงไว้นะคะ เราก็มาตามรอยนะคะ คุณต้อม <laughs> สวัสดีค่ะคุณต้อม รักษาสุขภาพกันนะทุกคนสู้ๆนะใส่เสื้อหนาๆกันด้วยนะ ตอนห่มผ้าด้วยรักนะจุ๊บๆนี่ดอกอันนี้ชอบมากเลยดอกอะไรก็ไม่รู้อะ เคยปลูกที่บ้านนะแล้วอันนี้ไม่ได้อยู่ดูแลเขาก็สิ แห้งเหี่ยวเฉาตายไปหมดแล้วนี่ดอกอะไรไม่รู้นะคล้ายๆผีเสื้อ แต่ว่าตัวต้นดอกเขาว่าสวยสีม่วงๆมันใครมีบ้างสวยนะ ดีนะ รอแล้วก็รอแล้วก็รอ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 ต่อไป รอด้วยความอดทนนะคะรอแล้วรอเราเฝ้าแต่รอรอต่อไป สู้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  ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดๆเข้ามาอีกหน่อย188แล้วจ้ารอรอรอและก็รอต่อไป193แล้ว193แล้ว ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดๆเข้ามาอีกหน่อยอ้า มาแล้ว มาแล้ว198รอต่อไปเดินไปเลือกแต่ข้างในคนเยอะมากวันนี้เขาบอกรอ100คิว มาถูกวันซะด้วยเรา รออีกหน่อยแล้วจะได้กลับบ้านไปหม่ำข้าวเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว ได้มาหนึ่ง <laughs> ความเจ็บนะคะ กลับละกลับละ นั่งรถเมล์กลับนะคะวันนี้ราชรถไม่มา มารถเมล์ <laughs> กลับแล้วนะกลับจริงละ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย มาจ้าโรงพยาบาลจุฬาไปแล้วนะ <laughs> ผม